ก็จับตี อีกครั้ง กระบี่กระบอง ลบลอก จอจ้อง เมื่อเรา นี้ต้อง เธอจน มีความรู้ รอบตัว ต้องใส่ ในหัว ในใจ มีความรู้ แล้วจะสบายทั้งเบื้องปลาย เบื้องต้น
เขามีพ่อ มีแม่ ตัวผมไม่แล เห็นใคร ตัวผมเกิดที่ไหน หรือเกิดตามชายถนน ไม่มีสมบัติพัสถาน ไม่มีบ้าน จะพัก เกิดเป็นหนุ่ม มันกลุ้มหนัก ไม่เคยมีรัก สักคน ผมเกิดมา ยากจน ก็เหมือนกับคน ที่กระจอก จะปลูกต้นรัก ก็กลัวไม่ออกกลัวไม่มีดอก มีผล อยากมีเมียกับเขาจริงนะ แม่เจ้าพระคุณ เอ็ดอยากได้สาววัดธรรมมูลสักสามคน
โอ้ย
ช่วยเร่งขึ้นหน่อยได้ไหมไม่อะ ไม่มีเสียงแล้ว
โลภมากเหลือเกิน
สามเลย
สวยๆทั้งนั้นเลยคนที่สองแล้ว
เออ
น่าสงสารครับพ่อเขาตายไปแล้ว
เอ้ยยัง
อยู่ คนฟัง สายเลือดของตาคนเต็ม น้ำเพชรสอน น้ำเล่น ตาด้วยรถเป็นบีเอ็ม
ขอบคุณนะครับเสียงปรบมือมอบให้รถเบนซ์นะครับ
รถเบนซ์ร้องแล้วเดี๋ยวฟังไอ้นี่ร้องบ้าง
ผมหรือชื่อกูเกิล
ใครก็ถามมึง
ฟัง กันเพลินๆครับผม
ขอบคุณนะครับ
มาน้องคำนับกับท่านผู้ชม ที่มาดูผมคืนนี้
ครับ
เขามาดูสอนราม
ขอบคุณพี่สาวนะครับ
ไม่ได้ รางวัลก็ไม่เป็นไร แต่ถ้า ได้ ก็ดี
ขอบคุณเจ้าของรางวัลด้วยนะครับของพี่สาวนะครับ ครับ
หนูน้อยคนเก่งหล่อที่สุด หนูชื่อโน้ตบุ๊ก แม่จ๋า ขอกราบคุณนาย คุณนา ทุกท่านที่ได้มาสวนเส ขอฝากไว้ด้วยช่วยเอ็นดู ให้หนูได้อยู่ คู่ลิเก
ลูกศิษย์เยอะ เต็มไปหมดเลย
ใครให้ รางวัลคืนนี้
ลิเกนักรำเนี่ย
ขอให้เป็นเศรษฐีทุกคน ให้ร่ำรวยมากล้น กันทุกคนนะท่าน คุณเปิดมาร้องไม่ได้อะไร ก็นึกอยากได้ เหมือนกัน ลูกไฟ ทุกคน ฟังได้เลย แล้วจะ ขึ้นไปบนท้องฟ้า อุ้ย เจ๊อะไรก็ไม่หยุด ได้จนดูดเทวดา
โอ้
ร้องว่าอะไรอ่ะเบล
ขอบคุณครับ
เมื่อคืนผมฝันพี่กล
อ๋อแปล
อ๋อนี่ร้องตามแล้วใช่ไหม
อากูแปล ฝันว่าขับรถยนต์
ขับรถ
เออ
ขึ้นไปบนเวหาใช่ปะ ฉันเหยียบคันเร่งไม่หยุด
ทำไมอ่ะ
ไปชนประยุทธ์จันทร์โอชา
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
แล้วมาครบเลยมึงดิ
กูได้ยินเขาร้องเทวดา
เหรอ
จันดาราเป็นยุคจันดารา
นี่ จันทรา ไอ้หนู
เลวที่สุด
ชื่ออะไรลูก
สีชวน
ชีชวน พี่ชื่อชีวันครับ
แหมตามโซเชียลน่าดูเลย
ใช่เราทั้งหมดเป็นเพื่อนกัน
นี่ฉันศรีสุชาติมาอยู่ที่นี่ ตั้งแต่เด็กๆมาอยู่ก็มีน้องๆแล้วก็เพื่อนรักเพื่อนตายที่จะขาดไม่ได้ก็เฉลิมรักแล้วก็ปุกควย
ใคร
มึงนั่นแหละปุกควย
นี่มึงว่าลิเกธรรมามูลอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย กูเนี่ยนะชื่ออุควย
ก็มึงชื่อควยอ่ะปุกควย
กูเนี่ยชื่อควย
มึงรู้ไหมว่ามึงไม่ได้เป็นเด็กกำพร้ามีพ่อแม่นะ
เหรอ
พ่อแม่มาฝังให้กับหลวงตาได้เลี้ยงแล้วมีนามสกุลด้วย
ชื่อควย
ตระกูลใหญ่ด้วยนะ
ตระกูลใหญ่มีนามสกุลด้วยชื่ออะไรวะ
ปุกควยละทวยละทม
โอ้น่าสงสารนะขวยยังละทวยละทมนี่
แต่มีชาติตระกูลอยู่
เป็นเพื่อนกัน
แต่ฉันน่ะไม่รู้ว่าฉันพ่อแม่เป็นใคร แล้วก็เนี่ยมีแต่เด็กกำพร้าทั้งนั้นเลย
ทุกวันนี้เนี่ยก็อยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันแต่ว่าวันนี้ทุกคนนะต้องแยกย้ายกันแล้วเพราะว่าวันนี้เนี่ยเรียนจบกันหมดแล้ว
ใช่เพื่อน
แต่ว่าฉันน่ะแปลกใจ ไอ้ก่อนหน้านี้ฉันไม่เคยเห็นดาบเล่มนี้จากเพื่อนเลยพอเรียนจบแล้วไปเอาดาบมาได้ยังไงเนี่ย
โทษทีนะลืมบอกก็เมื่อเช้าเนี่ย ก็ว่าจะลาหลวงตากลับบ้านหลวงตาให้ดาบเล่มนี้ติดตัวกลับบ้านเอาไว้ป้องกันตัว มันมีชื่อว่าดาบเหล็กน้ำพีหลวงตาบอกว่าถ้าดาบเล่มนี้นะกระทั่งดาบสามัญทั่วไป ไอ้ดาบเล่มนั้นต้องหักพังพินาศทันที
จริงไหมเนี่ย
นี่ความเก่าเป็นไงสนิมเกิด
ของดีเนี่ย
ของดีในสำนักดาบ
แต่เราไม่ได้หรอกดาบอ่ะ
เอาได้อะไรมา
กูไม่สนใจหรอกดาบแบบเนี้ยจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้โดนฟันป๊อกเดียวหักทำไงเนี่ย
เฮ้ยของดีสิว่ามันจะหักได้ยังไง
กูนี่ได้ของดีมาจากพี่กูเพื่อนกูจะบอกให้
ใครวะ
พี่กูไงพี่ชายคนโตเลย
เหรอ
พี่บิ๊ก
ได้อะไรมา
กูอยู่กับพี่บิ๊กเนี่ยกูมีของดีเมตตามหานิยมทั้งนั้น
โอ้โห ของดี
สมัยนั้นนะตอนประมาณ16 17พี่กูคล้องอยู่
ของทุกวันเลย
ขุนแผน
เออ
พี่กูนี่ได้ขุนแผนมาผู้หญิงเข้าบ้านไม่เว้นแต่ละวัน
โอ้โห
อยู่มาไม่นานมีเป๋อมาองค์หนึ่ง
เป๋ออีก
อีเป๋อได้อีเป๋อมาด้วยตอนนั้นกูอยู่กับพี่กูไงโอ้โหเมตตามหานิยมแรงจัดกูก็ไปนอนบ้านพี่กู
เออ เออ
พอตกดึกเข้ามึงเชื่อไหมแสดงอภินิหารกันใหญ่เลย
แสดงยังไงวะ
พี่กูเก็บอีเป๋อกับขุนแผนไว้ในยามเสียงดังกึกกักกึกกักกึกกัก
อะไรวะเนี่ย
ไอ้บิ๊กกดอีเป๋อเข้าแล้ว
เลย เกี่ยวคุณแผนไง
ยอมไหมคุณแผนหลับไปดิ
เลวที่สุด
ยอมวันนี้กำนันครับกำนันเหมือนเดิมเลยกำนันเหมือนเดิมเลย
หล่อ
ไม่ให้รางวัลกูเหมือนเดิมเลย
แหมนี่ก็นานตกอะไรมึงอะ
แกมาช่วยจัดเก้าอี้ไง
เขาไม่ดูแล
เดี๋ยววันนี้แยกย้ายกลับบ้านแล้ว
กำนัน ใจดีมากนะกำนันเป็นสุดยอด
สุดยอดกำนันสุดยอดเลย
ขอบคุณมากๆนะครับ
ครับผมเนี่ยแย่เขาอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาก็ลุกมาให้ไม่เกิน3 ทุ่มลงมาดูไม่เกิน4 ทุ่มอ่ะ
ลุกมาให้รางวัล
เดี๋ยวก็กลับบ้านเมื่อคืนเนี่ย
พอก็เป็นเหนื่อยเหนื่อย
เลย
เดี๋ยวปีหน้าไม่ได้มาแล้วพูดงี้มึงเนี่ย
แกหาไว้แล้ว
เบลเจสุนีพันข้าวมาจากวัดสิงห์เข้ามา
นี่
มาปะครับ
นี่นั่งนี่
ไหน
อ๋ออยู่นี่นี่
เจสุนีสวัสดีครับเจสวัสดีครับขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับ
เดี๋ยวลุกเดี๋ยวลุกเดี๋ยวลุก
ครับผม เจ๊วันนี้เอาตังค์มาไหมครับ
มึงเนี่ยมันอย่างนี้ตลอดเลย
หยอกหยอกเอางี้แยกย้ายกันกลับบ้านเฮ้ยแต่เพื่อนจะไปไหนเนี่ย
กลับบ้าน
กลับบ้านเหรอ
แต่ว่าฉันน่ะจนนะเอ็งจะไปกับใครเนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยวฉันไปด้วยฉันรู้จักกันเฉลิมรักคนแรก
เฮ้ย ฉันไม่มีตังค์นะจะไปกับฉันได้ไง
มีไม่ด้วยกันอดด้วยกันนี่เพื่อน
เออเอา
เป็นเพื่อนกัน
เดี๋ยวฉันต้องกลับไปหาแม่กับแม่นะก็ต้องกลับไปดูแลทั้งสองคน
แต่ว่า ถ้าจะแยกย้ายกันตรงนี้ก็บอกเพื่อนไปอย่างหนึ่งถ้าวันหนึ่งวันใดเพื่อนเดือดเนื้อร้อนใจไปหาฉันได้บ้านฉันจะอยู่แผ่นดินโกศล
โกศล
โกศล
สังเกตยังไงโกศลเนี่ย
ยอดแหลมๆสีทองทองอะบ้านฉัน
ยอดแหลมแหลมสีทองทองหน้าบ้านมึงนึกป่องเมนเนี่ย
เฮ้ย
ร้องกันไปเรื่อยๆเจ๊กำลังเตรียมแม็กแล้ว
แต่ว่าเด็กๆเนี่ยยังเรียนไม่จบอยู่ที่เนี่ยฝากดูแลหลวงตาด้วยพี่จะกลับมารับได้ไปก่อนนะ
โชคดีเพื่อน
จะโทษเวรที่ทำ
เบลมางี้ดิ
หรือกรรมแน่
มาแล้ว
กรรมหรือแม่ก็ไม่รู้ดูหน้าขัด
มาแล้ว
คนเคยรักกันมา ต้องจากกัน
ขอบคุณครับ
เอ็งต้องแบ่งให้มากนะเบล
ก็จอมควัน
ขอบคุณครับ
ไม่ใยดีตัวพี่เลยเด็กๆไปรับรางวัลก่อน เอ ต้องเดินลดลัดตัดป่า และทง พัดทิวโทก แถวริมทาง
โน่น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 
จะเดินเลาะลัด ว่าตัดทางเลี้ยวทางจากคน จะเขียวแม้มันขัด
โน่นเบนไปรับเขายัง
ขวางงกงกเงินเงินขอเดินตามทางสิ่งที่มุ่งหวัง
ไปด้านนู้นด้วยเค้กรับมาด้วย
คงมีสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
แต่เกิดมาจน จนต้องทนทุกข์ใจจะรักใครชอบใครกลัวเขาจะด่าว่า
เด็กๆไปรับ
แอดรับรางวัลด้วยลูก
ฉัน จะจีบสาวครั้งใดกลัวเขาจะไม่สงสาร
เห็นเปล่ากำนัน
เพราะว่าผมนั้น มันเป็นคนจน
หลวงปองด้วย
คนจนอย่างพี่ไม่มีเงินเป็นอำนาจ
เต้นไปลูกเต้นไป
จะไปสามารถบังคับสะกดจิตใจ
เต้นลูก
คนสวยของพี่จึงหนีไปมีรักใหม่ไปนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่เมซิ่งเจแปนลิเกอย่างพี่
เต็มที่ลูก
ราคาไม่กี่ร้อยบาท
เออ
คืนช้าอืดอาดแต่ก็เป็นสิ่งไทยแรงตั้งแต่เช้ายันค่ำร้องรำด้วยใจฟังแน่นไม่เหมือนรถเครื่องตากแดดมีแฟนควงแขนทุกคน
สุดยอด
ที่ไม่เก่งเหมือนเพลงยอดรัก
ขอบคุณ แม่สุนีด้วยนะครับให้ร่ำให้รวยนะครับ
น้อยใจนะผมจะทำนายเอ็ดหลงรักสาวก็บอกเขาไม่ได้
อลัมโชว์ไป ทำไมอ่ะ
จะทำอย่างไงก็ผมจีบสาวไม่เป็นอ่ะ
ชะชะชะ
ผมจีบสาวไม่เก่ง ต้องใช้ตัว เป็นสื่อ
เอามีงูด้วย
วันทั้งวันไม่เคยขาดเพื่อแลกเหรียญบาทตั้งสี่ห้ากำมือ ยอมเพลงจากใจคนซื่อเป็นเหมือนสื่อสารรักจากใจ
ยากจนจนแย่ขาดคนตัวแย่เยื่อใย มีรักที่ไรก็ยังไม่วายว่าวุ่น
เออ
ต้องยืนสลดผมหมดทางลุ้นอยากบอกสาวธรรมมูลว่ารักคุณยิ่งกว่าใครจัดไปลูก
อ่ะ ฮิโอ้โหเป็นไง ตัวตึงเยาวราชไหมเนี่ยตัวตึงตัวตึง ฮิ ฝากเด็กๆชุดนี้ด้วยนะครับเป็น
อย่าไปเต้นแถวบ้านกูนะ
กำลังสำคัญต่อไปในภายภาคหน้าของศรรามน้ำเพชรฝากชุดนี้เลย
เต้นอย่างเงี้ย เต้นอย่างเงี้ยผ่านบ้านกูโดนกระทืบนะรู้ป่ะ
เสียงปรบมือให้กับเด็กๆหนะครับ ครับ มาเต้นใกล้ๆหน่อย
ใหญ่
เฮ้ยสุดยอดเลย
หัวใจ
น่าสงสารแม่เขาตายแล้ว
ไม่อยากให้ใคร ไม่อยากให้คุณใกล้
ฮิ เชื่อ
แม้ใจ มาอยู่ก็รู้ ใจเราผิด
โอ้โห ฮิ
แล้วไม่เปิดนอนรักใคร
แม่
อยากจะเป็นคนเดียวอยู่ไหน ของหัวใจ
เออ ฮิ
อยู่ไม่ถึงบวชหรอกมึงอะ
มันก็เต้นโชว์สเต็ปมัน
รักคนไม่ยิ่งกว่าใครปิดตาคนไหน จะปิดตา คนไม่อยากให้คุณเห็นใคร ไม่อยากให้ใคร เห็น
เคยส่องกระจกดูตัวเองเต้นไหมถามจริง
โอ้ตัวว่าคน
มันเต้นยังไงวะไม่ให้เข้าจังหวะ
ความรักจากใจ ปิดจมูก
แม่
ไม่ได้กินปิดหู
มันไม่เมื่อยด้วย
ไม่ได้ยินเสียง
ทีหลังเอาตะโพนมาเองนะ
ใจแต่อยู่ข้างในของคนเรา
โอ้โห ไปโชคดีแล้วเจอกัน
ไปเพื่อนโชคดี
ไปโน่นเลยก็ไปก่อนนะ
เอามันไปด้วย
เอาไปด้วย
ไปกับมันจะโดนกระทืบป่ะ
เดินทางปลอดภัยนะเพื่อนนะ